สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะนำแนวทางของสูตรสองตัวล่างนะคะ แบบสี่ชุด ถ้ามามาตรงนะคะ แนวทางของสูตรสองตัวล่างนะคะ แบบสี่ชุดตรงก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสูตร สูตรที่หนึ่งจะใช้สิบบน บวกหน่วยบนคูณด้วยสอง บวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x บวกสอง สูตรที่สองใช้หมื่นบวกพันบวกสามคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง แนวทางตัวแรกนะจะเป็นแนวทางของคู่คี่นะคะ ส่วนแนวทางที่สองจะเป็นเลขผสม ที่เราก็ลองมาคำนวณแล้วก็ วิเคราะห์ตัวเลขด้วยกันนะคะ แต่ละงวดไปเลย จะมีการบวกเลขสี่แล้วก็เลขสามทุกงวดนะคะ เริ่มงวดที่หนึ่งนะคะ อาจารย์ลดหน้าจอลงนิดนึง ประมาณนี้ อาจารย์จะใส่สีสี่กับสามนะคะ ซึ่งเป็นตัวคงที่ แล้วเรามาถอดสูตรด้วยกัน ก็ อาจารย์จะเปิดมาหน้าที่ออกห้าสี่ ห้าสี่ตรงนี้นะคะ เราจะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออก ห้าศูนย์นะคะ สามเจ็ดเจ็ด มาคำนวณเป็นตัวสูตร อยู่ฝั่งซ้ายมืออาจารย์นี่นะ เดี๋ยวค่อยๆเปิดแล้วก็คำนวณไปด้วยกันนะ ระยะสั้นๆนะคะ ก็คือประมาณ เอ่อ เจ็ดงวดรวดนะที่เข้านะคะ แล้วก็ งวดที่เราจะใช้จะเป็นงวดที่แปด ตัวแรกเลยค่ะ สิบบน เลขเจ็ดนะ ออกสามเจ็ดเจ็ดใช่ไหมก็เอาเลขเจ็ดมา หน่วยบนเจ็ดสองเป็นสิบสี่แล้วก็สี่คงที่นะ ทำการบวกกันสี่กับสี่เป็นแปด แปดกับเจ็ดก็เป็นสิบห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด อันนี้แนวทางของเลขคี่นะคะ ในสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองใช้หมื่นนะคะ แนวทางของเลขสี่พันเลขเจ็ดแล้วก็บวกกับสามคงที่ก็เป็นสิบเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าเราก็จับคู่นะคะห้า สี่ ห้า ห้า เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด ห้าจะได้ทั้งหมดสี่ชุดนี้ออกมาที่ห้า สี่ ด้านหลังนี้อาจารย์แนบแต้มมาให้ด้วยนะคะเราจะใช้แต้มระยะยาวเพียงแค่สูตรเดียวพอนะคะ ใช้สูตรเดียวเท่านั้นนะสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวทั้งหมดก็สามสิบห้างวดรวดเลยนะคะแบบไม่หลุดเลยมีทั้งหมดห้าตัวนี้ อ่าจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวในการ วัดดวงนะคะถ้าใครชอบแนวทางแต้มแบบชนก็ไปดูในที่อาจารย์สอนแต้มไว้ให้นะคะ ผลออกนะคะ ตรงนี้ห้าสี่ ก็จะมีคู่นี้นะที่ได้ห้าสี่ อันนี้ห้ากับสี่บวกกันเป็นแต้มเก้านะคะแต้มก็จะเป็นแต้มเก้าก็จะ ถูกไปเป็นงวดที่หนึ่งนะคะถ้าจับคู่นะ ต่อไปงวดที่สองก็คำนวณเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์เปิดใบตรวจมาหน้าที่ออกห้าสี่ดูสิบบนที่เป็นเลขเก้าหน่วยบนเลขสี่คูณสองเป็นแปดแล้วก็สี่คงที่ ทำการบวกกัน เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งบวกสองเป็นสามได้แนวทางของเลขคี่หนึ่งกับสามต่อมาหมื่นนะคะ เลขหนึ่งบวกพันเลขแปดแล้วก็สามเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นเก้าเป็นสิบสองเนาะสองบวกหนึ่งนะคะเป็นสามอันนี้เลขผสมสองกับสามอ่าเราก็จับเลยนะคะอันนี้มีตัวชนนะคะท่านผู้ชมชนแนวตัวชนคือเลขห้านะคะตัวชนคือเลขห้า ตัวชนนะเลขห้า ต่อมาอันนี้ก็คือตัวชนที่เป็นเลขสาม อันนี้นะชนที่เป็นเลขสาม สามตัวนี้นะ แต่ละถ้าเราคำนวณแล้วเราไขว้คู่นะก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็สามสองสามสามสามสองสามสาม ผลของการออกนะคะออกมาที่สามสองไอตัวที่ชนเนี่ยมันเข้านะคะตัวชนเข้าเลขสาม ผลมันของมันออกที่ สามสอง ตรงนี้เลย ก็มาเป็นแนวทางของตัวตรงเนาะสามสองแล้วก็ติดเลขสามตัวนี้นะคะติดติดตัวชน อันนี้ตรงงวดที่หนึ่งอันนี้ตรงงวดที่สองแล้วสามกับสองบวกกันเป็นแต้มห้านี่ค่ะ คำนวณต่อไปเหมือนเดิมเลยนะคะ คำนวณเหมือนเดิมเลยเป๊ะเลยทำให้เหมือนเก่า แล้วก็ทำตรงที่ออก สามสอง สิบบนหกหน่วยบนสามสองหกแล้วก็ ตรงนี้เลขสี่นะคงที่ สูตรที่สองเลขสาม ทำการบวกกันเป็นสิบเป็นสิบหกกับสองก็เป็นแปดแนวทางของเลขคู่หกกับแปดนะ ต่อมานะคะห้าก็คือแนวทางของหลักหมื่น พันเจ็ด สามคงที่เป็นสิบเป็นสิบห้าห้ากับหนึ่งก็เป็นหก เราก็ลองจับไขว้คู่เป็นหกห้าหกหกแปดห้าแปดหกนะได้สี่ชุดนี้นะคะผลของการออกงวดต่อมาเป็นงวดออกจากสามสองก็จะเป็นที่สามหกนะคะ จับคู่เนี่ยหลุดนะคะท่านผู้ชมแต่ตัวสูตรเนี่ยมันมาที่เลขหกใช่ไหมตัวนี้ นี่อันนี้ก็คือเลขสามที่มา อันนี้ก็เลขห้าที่มาตัวชนนะ การใส่สีไปหน่อยที่ถ้าชน ถ้ากรณีมีตัวชนนะ ใส่ไว้ให้เลยแบบนี้ ชนที่เป็นเลขหก ก็แสดงว่าสูตรถ้าเป็นสูตรเด่นนะหกกับแปดมาตัวหนึ่งมันมาที่หกแล้วก็ห้ากับหกมาตัวมาที่หกสูตรไม่หลุดนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าเรามาจับไขว้คู่เนี่ยมันจะหลุดแล้วสามกับหกบวกกันก็เป็นเก้าอันนี้มันจะเข้าแค่ตัวเดียวคือเลขหกอ่า ก็คือหก เข้าแต่หกนะ ที่เป็นเลขหก เอ่อเก้านะ โอเค นี่ค่ะ คือเข้าใจเนาะอันนี้หลุดนะคะถ้าจับคู่แล้วหลุดนะงวดที่หนึ่งเลยหลุด แล้วก็สูตรก็ยังเข้าอยู่สูตรละตัวนะคะอันนี้ก็เข้าหกอันนี้ก็เข้าหกออกสามหก หลุดนะคะอ่ะหลุดก็คือหลุดนะแล้วเราเราคำนวณต่อเห็นไหมคะ คำนวณต่อไป ทำงวดที่ออก สามหกนะเดี๋ยวจะ ดูสามหกก่อนสิบบนนะเลขแปด แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง สิบบนเลขแปดหน่วยบนเจ็ดสองเป็นสิบสี่ แล้วก็สี่คงที่ อ่ะทำเหมือนเดิมอีก สี่กับสี่เป็นแปดกับแปดก็เป็นสิบหกหกบวกสองนะ เป็นแปด ได้หกกับแปดแล้วสูตรที่สองหมื่นเลขหก พันเก้าแล้วก็สามคงที่ หกกับสามเป็นเก้าเก้ากับเก้าก็เป็นสิบแปดแปดบวกหนึ่งนะเป็นเก้าแล้วก็จับเหมือนเดิมหกแปด หกเก้าแปดแปดแปดเก้าหกแปดหกเก้าแปดแปดแปดเก้าผลนะคะของงวดต่อมา ออกมาที่ อ้าวแป๊บหนึ่งนะ สามหกแล้วก็แปดห้านะ แปดห้าผลที่ออกไม่มีค่ะ เอฟ ซี มันมีแต่เลขแปดนี่เห็นไหม เลขแปด หลุดเป็นงวดที่สองนะคะแต่ว่าตัวต้นสังกัดสูตรเนี่ย อาจารย์จะใช้สีเหลืองนะ ทาผิดนี่ค่ะตรงนี้นะได้เลขแปดนะ แล้วก็ไอ้แปดห้านี่ก็เป็นสิบสาม แต้มเข้านะแต่ว่ามันเข้าแค่ตัวเดียวก็คือแนวทางของเลขแปด แปดเนาะ มันจะมีเลขแปดอยู่ เป็นตัวเด่นหรือเป็นตัวอะไรก็ตามก็คือ มันจะเข้าที่เลขแปด เพราะฉะนั้นมันก็เข้าที่ตัวชน ตัวชนมาชนแล้วเข้าทุกงวดเลยนะตัวที่ชนแต่บางครั้งมันก็อยู่ใน ในล็อกเดียวกันที่เราคำนวณได้ก็จับคู่ได้ ตรงตรงแล้วก็หลุดหลุดนะตรงสองหลุดสองแล้วนะคะอ่ะดูต่อนะคะ อันนี้ก็ ถ้าสูตรคือว่าไม่หลุดนะคะ คือ memory ไว้ในสมองว่าโอ้สูตรไม่หลุดสูตรไม่หลุดแต่ถ้าบางทีจับคู่ก็ หลุดมั่งไม่หลุดมั่งอะไรแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาเราก็คำนวณ งวดที่สิบงวดที่ห้านะคะคราวนี้เราคำนวณงวดที่ห้า งวดที่ออกแปดห้า เราก็ดูสิบบนเลขสองหน่วยบนเจ็ดสองสิบสี่แล้วก็สี่คงที่ สูตรแบบนี้ทำให้เราตื่นเต้นนะ แปดเนาะเป็นสิบนะได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองได้แนวทางของเลขคู่นะศูนย์กับสองอันนี้เลขไม่ชนกันค่อยยังเออถ้าเลขไม่ชนก็โล่งไปหน่อยนะว่าจะมาที่ตัวชนหรือมาที่ตัวไขว้นะ อันนี้เราดูสูตรที่สองหมื่นเลขหกแล้วก็พันก็หกเหมือนกัน สามคงที่หกหกเป็นสิบสอง สองกับสามเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้ห้ากับหกก็จับได้ศูนย์ห้าศูนย์หกสองห้าสองหกเราก็ได้สี่ชุดนี้ผลออกนะคะถ้ามันมันไม่ชนเนาะออกมาที่ศูนย์หก ในงวดที่ห้านี้กลับมาเข้าเป็นตัวตรงเหมือนเดิมนะคะตรง ศูนย์กับหกบวกกันได้หกนะคะแบบนี้เลย เราก็สามารถเช็คตัวเลขได้อย่างเงี้ย อันนี้นะแต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแล้วก็แต้มแปดอันนี้ตัดไม่ได้เลยเนาะอันนี้ตัดไม่ได้ นะ ถ้าอันไหนตัดได้ใช่ไหม เดี๋ยวดูนิดนึงอย่างนี้ ห้าศูนย์อันนี้ตัด อันนี้ตัดได้นะสองชุดนี้ นี่มันไม่ได้แต้มนะ อันนี้ก็ สาม สี่หกอ้าวตัดได้ชุดเดียว อันนี้ ถึงตัดอะไรยังไงก็ไม่เข้าผ่านไปเลยเราก็มาดูต่อ ถึงตรงไหนแล้วถึงงวดที่ ที่หกแล้วตอนนี้เรามาดูงวดที่เจ็ด เอ้ยไม่ใช่มาดูงวดที่หก ศูนย์หกใช่ไหมงวดที่ห้าต่อมาเรามาดูงวดที่หก ก็คำนวณเหมือนเดิม อาจารย์เปิดมาก่อนหน้าที่ออกศูนย์หก สิบบนเลขแปดนะวันนี้ออกสามแปดแปดหน่วยบนก็แปดสองเป็นสิบหกแล้วก็สี่คงที่ สี่แล้วก็สามนะ ทำการบวกกันสี่หกเป็นสิบหมดไปเหลือแปดตัวนี้ยกมาแปดกับสองเป็นสิบได้เลขศูนย์ได้แปดกับศูนย์ ใน สูตรที่หนึ่งแนวทางของเลขคู่ต่อมานะคะหมื่น หมื่นหนึ่งนะ พันก็สาม แล้วก็สามคงที่สามก็สามเป็นหกเป็นเจ็ดได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดก็จับเลยนะอันนี้มีตัวชนนะคะที่เป็นเลขแปด สังเกตเนาะเนี่ยตัวชน นี่ตัวชนนะ แต่อาจารย์ก็จะจับตามปกติก็คือ แปด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด ผลออกของงวดที่หกนะคะ ออกมาที่ แปด เจ็ด นะคะ เข้ามาสองหลุดไปสองแล้วก็เข้ามาหนึ่งแล้วก็แถมมาอีกหนึ่งงวดอีกแล้วแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ตัวชนก็มาด้วยนะคะ ตัวชน คือแนวทางของเลขแปดตัวนี้ที่ชน แล้ว แปดเจ็ดเป็นเท่าไหร่สิบห้าใช่ไหมแต้มก็ยังเข้าอยู่นะคะสำหรับสูตรนี้ใช่ไหม แล้วก็ ถ้าเป็นแปด แปด สอง สิบหกได้อยู่ศูนย์ เจ็ดได้อยู่ศูนย์ แปดอันนี้หายไปแค่ชุดเดียวนะคะ ประมาณนี้ช่วยได้หนึ่งชุดนะคะก็เหลือแค่สามชุดที่น่าสนใจ มันต้องวัดกันนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเนาะเราคำนวณ เข้าต่อมาอีกสองงวดแล้วนะคะคำนวณงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วงวดที่เจ็ด แนวทางของงวดที่เจ็ดอาจารย์ทำให้ดูต่อเหมือนเดิมนะเลขงวดที่เจ็ดนะ งวดที่ออกแปดเจ็ดเปิดมาก่อนแล้วมาดูสิบบนเลขศูนย์ตรงนี้ออกสามศูนย์เก้าหน่วยบนก็ต้องเลขเก้าใช่ไหมเก้าสองก็เป็นสิบแปดแล้วก็สี่คงที่ ทำการบวกกันศูนย์ แปด สี่ก็เป็นสิบสอง สอง สองเป็นสี่แนวทางของเลขคู่นะคะตรงนี้เลขคู่หนึ่งตัวต่อมาอันนี้ก็ หมื่นใช่ไหมเลขห้าตัวนี้ออกสองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าแล้วก็พันเลขหนึ่ง สามคงที่เป็นแปดเป็นเก้า เก้ากับหนึ่งเป็นสิบนะ อันนี้ไม่มีตัวชนเหมือนตรงนี้นะไม่มีอันนี้มีตัวชนอันนี้ไม่มีตัวชนอันนี้ไม่มีตัวชนนะงวดนี้ไม่มีตัวชน อันนี้ก็ไม่มีตัวชนก็จับเลยสองเก้าสองศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์จับตามปกติ มาวัดกันว่าบางทีมันเข้าบางทีมันหลุดใช่ไหม อ่ะอันนี้ผลออกของงวดที่แล้วกองสลากก็ประกาศออกมานะคะสามห้าสองนะข้างบนและส่วนข้างล่างสองศูนย์เราก็มาดูออกสองศูนย์มันจะมีคู่นี้นะคะท่านผู้ชมเราก็เลยหน้าตามต่อเนาะสองศูนย์แต้มสองโอเคนะ สองศูนย์แต้มสอง อ่ะอันนี้ไม่มีตัวชนใช่ไหมก็ผ่านไปอันนี้มันเข้าอยู่เราลองมาตามดูนะคะหลังจากที่เข้ามาสองงวดหลุดไปสองงวดหลุดจากการตัวจับนะแต่สูตรไม่หลุดนะคะสูตรไม่หลุดนะ อ่าสูตรไม่หลุดสูตรเข้าทุกงวดนะคะ สูตรอันนี้ก็ เข้าหกอันนี้ก็เข้าแปดนะเข้าหกเข้าแปด แล้วนอกนั้นก็ตามนี้เลยที่อาจารย์สอนมาไอ้เจ็ดอันนี้เรามาลองคำนวณงวดที่เราจะใช้นี่นะอุ้ยตื่นเต้นกับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม เออถ้าชอบก็จัดไว้นะชอบก็จัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์หาให้มันก็จะน้อยลงไปเนาะ เราไม่ทราบจริงๆนะว่ามันจะมาที่สูตรไหนใช่ไหมเราก็ลองคำนวณดู ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือแนวทางของสูตรที่หนึ่ง สิบบนบวกหน่วยบน คูณด้วยสองแล้วก็บวกสี่คงที่นะคะมีค่าเท่ากับ x บวกสองแนวทางของเลขคู่นะคู่คี่นะ ส่วนสูตรที่สองเนี่ยหมื่นบวกพันแล้วบวกสามคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งก็แนวทางเลขผสมนะคำว่าเลขผสมของอาจารย์ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็จะเข้าใจหมายถึงว่ามีทั้งคู่ทั้งคี่คะๆกันอยู่ในในสูตรนั้นๆนี่เรามาดูงวดที่แปดนะคะโอ้โหเจ็ดงวดรวดนะคะไม่หลุดเลยนะคะตัวสูตรไม่หลุดนะคะแต่จับหลุดไปสองงวดนะแล้วก็เข้าตรงทุกงวดเลยถ้าเข้านะ ตอนนี้เรามาดูเลยสิบบนนะคะเลขห้า อันนี้ออกสามห้าสองเอาเลขห้ามาแล้วสองสองเป็นสี่นะแล้วก็ ตัวสุดท้ายนี่คือเลขสี่คงที่แล้วก็เลขสามคงที่แล้วก็บวกกันเลย แปดกับห้าเป็นสิบสาม สามกับสองเป็นห้าแสดงว่างวดนี้ต้องมีแนวทางของเลขคี่นะคะมันไปสัมพันธ์กับสูตรคู่คี่ที่อาจารย์วางไปให้นะเป็นเด่น เด่น เรียกอะไรนะเด่นระยะยาวนะคะ อาจารย์เขียนให้เนาะเด่นระยะยาว เขียนไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวลดหน้าจอให้ดูนะคะเด่นนะ เด่น ระยะยาวมันจะมี เจ็ด เก้า หนึ่งแล้วก็ห้าอ่าสัมพันธ์กันนะ นี่เจ็ดเก้าหนึ่งห้า แล้วส่วน ตรงนี้ สูตรที่สอง เราใช้หมื่นใช่ไหมเลขห้าพันเลขเก้าแล้วก็สามคงที่เป็นเท่าไหร่เนี่ยแปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดอันนี้บวกหนึ่งนะบวกแค่หนึ่งก็คือจะได้เลขผสมระหว่างคู่กับคี่ก็คือเจ็ดเลขคี่แปดเลขคู่ แล้วก็จับไขว้คู่เลยอันนี้มีลุ้นนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมันไม่มีตัวชนนะ ถ้ามันมีตัวชนบางทีมันก็ชอบมาที่ตัวชนใช่ไหมบางทีก็ชนก็มาแล้วก็ไขว้ก็เข้าด้วยทั้งชนมาทั้งไขว้เข้าอันนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าระหว่างสามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด สี่ชุดนี้ สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดถ้าถ้ามานะคะถ้าเข้าเข้าตรงนะที่ผ่านมาคือเข้าตรงเลยใครจะกลับไว้ก็ได้นะอย่าเถนตรงนะคะอันนี้ทำไปตามแนวทางของสูตรนะอันนี้เราก็บอกเลยอันนี้สามกับเจ็ดนะ ศูนย์ไม่มีค่ะท่านผู้ชมสามกับเจ็ดศูนย์ไม่มีอาจารย์ลองตัดออกไปเนาะ สามแปด หนึ่งนะคะ ไม่มี ตัดออกไปเลย จะมีสักชุดไหมเนี่ย แล้วก็มีห้าเจ็ดนะเป็นสิบสองไม่มีนะคะท่านผู้ชม หายไปเลย ห้าแปดนะเป็นสิบสามอ้าวยังได้หนึ่งชุดนะนึกว่าจะไม่มีให้เราเสี่ยงซะแล้วนะ ถ้าไม่มีก็ต้องเสี่ยงไว้ก็คิดว่าแต้มหลุดก็ได้อันนี้อ่าดูแล้วได้ชุดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ไม่อยากให้ทิ้งนะคะ เอฟ ซี นี่ ถ้าเรามาเทียบกับตัวเลขที่เราเรียนเรียนมาเนาะเดี๋ยวอาจารย์เหยียบนิดนึง อ่ะก็มีตัวเด่นนะคะ เด่นระยะยาวเอออันนี้มันกี่งวดหนาเดี๋ยวดูก่อนเนาะเด่นตัวนี้ แนวทางของคู่คี่ใช่ไหม เออสามสิบเอ็ดงวดรวดเลยนะคะแบบไม่หลุดเลยนะคะ อาจารย์น่าจะวางไปให้แล้วล่ะเนี่ยสามสิบเอ็ดงวดรวดเจ็ดเก้าหนึ่งสามถ้าเราเทียบว่าเราต้องการเลขคู่หนึ่งตัวนะคะเลขคู่เราต้องการหนึ่งตัวเนื่องจากว่าถ้าเป็นหน่วยล่าง แนวทางของเลขคู่คี่นะงวดนี้มันจะได้แนวทางของเลขคู่เราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นตัวนี้ไหมใช่ไหมเราก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นเลขคู่ตัวนี้ถ้าเป็นหน่วยนะ เขียนว่าหน่วยนะ มันจะเป็นตัวไหนอาจารย์ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าถ้ามันเป็นแนวทางของเลขคู่ มันก็จะมี สอง เริ่มที่สองใช่ไหมสอง ปากกาจะหมดใครจะบริจาคปากกาสองสี่ หก แปดอ่าหมดจริงนะเนี่ย เอฟ ซี แป๊บนะแป๊บแป๊บโอ้ย นี่ไงหมดแล้ว เปลี่ยนก่อนนะแป๊บแป๊บหนึ่ง มาหมดอะไรตอนนี้แต่แต่เปลี่ยนไวนะไม่ไม่นาน โอเค แป๊บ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  อ่ะ ได้ละ อ่ะเขียนทับเจ็ด เก้าหนึ่งห้าโอเคนะอันนี้คือแนวทางของเด่นนะระยะสามสิบเอ็ดงวดต่อไปถ้าเป็นแนวทางของหน่วยถ้าไม่วางให้เป็นคลิปๆไป เอฟ ซี ก็จะลืมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเอาหลักหน่วยตัวนี้ไปกระทบกับหลักหน่วยระยะยาวเดินดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดก็สี่สิบสี่งวดแล้วไม่หลุดเลยนะ อ่าใครอยากทราบแนวทางข้อมูลก็กดติดตามไว้ สอง สี่ หก แปดแล้วมันมีทั้งหมดห้าตัวนะถ้าเป็น ถ้าเป็นระยะยาวนะมันจะมีห้าตัวนี้อย่างน้อยก็เป็นก็มีเลขแปดนะคะ นี่อันนี้ก็มีเลขห้าอ่ามีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่ถ้าแต้มนะคะแต้มชนมันจะงวดนี้จะเป็นแต้มสี่อาจารย์ไม่ทราบว่าสูตรอีกสูตรหนึ่งนะจะหลุดไหมถ้าไม่หลุดก็แต้มสี่ก็ไปเลือกเอาคัดเอาในแต้มสี่แต่ถ้าไม่ได้สนใจเรื่องแต้มมากมายถ้าเรามองแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะอาจารย์มีเด่นระยะยาวอีกสูตรหนึ่งเด่นนะคะ เออซึ่งไม่เกี่ยวกับสูตรนี้เดี๋ยวลองเอามาปะทะดูว่ามันเป็นแบบไหนลองวางคู่กันไว้นะคะ ตัวนี้นะอันนี้เนี่ยอันนี้แบบคู่คี่แล้วอันนั้นมันจะเป็นแบบเลขผสมนะอันนี้สมมติห้ากับแปดมันก็เข้าอยู่นะ อ่าตามนี้เนาะ มันจะได้ชุดเดียวนะคะอ่าชุดเดียวก็เสียวได้นะคะเอาเนื่องจากสี่ชุดเนี่ยแหละแต่เราเอามาตัด มาตัดกับแต้มเนาะ อ่ามันบังเอิญนะคะที่มันได้แค่ แต้มนี้แต้มเดียวนอกนั้นมันไม่ได้แต้มนะอันนี้แต้มศูนย์นะ ไม่มีเนาะ สามแปดเป็นสิบเอ็ดไม่มีใช่ไหมแล้วก็อันนี้แต้มสองไม่มีแล้วอันนี้ก็แต้มสามอันนี้มีแบบเนี้ย ความหมายคือแบบนี้นะคะ อืม เราสามารถใช้ตัวนี้นะไปกระทบกับหลักหน่วยนะคะซึ่งเป็นหลักหน่วยระยะยาวนะ เป็นหลักหน่วยแบบยอดฮิตเลยนะของอาจารย์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบ่งปันให้แล้วกันเนาะ แล้วแล้วอย่าลืมนะคะเรามีเราเรียนไปแล้วสูตรเด่นนะมันจะมีแนวทางเด่น สูตรแปลกนะที่มันจะได้ไม่กี่ชุดไม่ไม่กี่ตัวก็คือแนวทางของศูนย์กับแปดเหมือนกัน อ่ะตัวเด่นนะ ใครจำได้มั่ง ศูนย์แปด ศูนย์กับแปดมาตัวหนึ่งอ่า บางครั้งเราอาจจะชอบศูนย์สี่ใช่ไหมที่ว่าแต้มสี่แล้วแปดหกก็เป็นสิบสี่เงี้ย หรือว่าจะเป็นตัวนี้อ่าท่านผู้ชมเห็นไหม เพราะว่านี้มันไม่มีศูนย์อ่ะมันก็เป็นเลขแปดอ่ะอยู่ที่การวิเคราะห์นะ อยู่ที่การวิเคราะห์ของแต่ละคนสูตรนี้อาจารย์สอนไปแล้วนะอันนี้วางให้แล้วอันนี้ยังอันนี้น่าจะยังไม่ได้วางนะคะเดี๋ยวจะวางคู่กับหลักหน่วยดูซิว่าจะได้เลขอะไรก็ลองวิเคราะห์ไปเรื่อยๆว่า จะมาที่สูตรไหนใครชอบยังไงนะคะแต่ถ้าเป็นครบล่างตัดจากครบล่างรู้สึกว่ามันจะ มีแนวทางของเลขห้าเลขศูนย์แต่น่าจะไม่มีแนวทางของเลขแปดนี่ นะคะ อาจจะเป็นแนวทางห้าศูนย์ห้าสองอะไรอันนั้นนะคะหรืออาจจะเข้าหรืออาจจะหลุด หรืออาจจะสองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้าอะไรแบบนั้น น่าจะ คราวนี้มันน่าจะชนแค่สามตัวนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนาะ ที่มันได้สามตัว เอฟ ซี คงเอาไปวิเคราะห์แล้วแหละ อย่างน้อยได้สามตัวนั้นน่ะอาจารย์ว่าน่าจะเข้าสักตัวหนึ่งอาจจะไม่หลุดทั้งหมดนะหรืออาจจะเข้าทั้งสองตัวสูตรนี้อาจจะเข้าอาจจะหลุดก็ได้ สูตรนี้ที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นี่อาจจะ อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นได้ต้อง ต้องยับยั้งชั่งใจด้วยนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ